เดี๋ยวก่อนนะ
เราตอนนี้เราก็ได้เป็น crewmate แล้วนะ ทำ quest อุ้ยเหมือนไอ้ดัก นี่ก็อุ้ยค้างนิดนึงอ่ะ อุ้ย
ไม่มีกระสุนเฮ้ยมีกระสุน
ไม่ค่อยเล่นบ่อยนะ
มันจะรู้ไหมกระสุนอันไหน มันคือชมพู
วิ่งเร็วเกินไปโอ้ยโอ้ย
ของเขา
ทำ quest task ก่อนทุกคน
มาแล้ว เดี๋ยวใส่
เฮ้ย ทำ quest ใกล้ก็เสร็จแล้วเมื่อกี้ ชมพู ทำไมชมพูตายอ่ะ ใครเป็นฆาตกร ไม่ควรรู้มากเลยเพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกนะ
เรามันยิงเองเปล่า ตายแล้ว
บทของ
ตาย
เอาบทนี้ด้วยกัน นะทุกคน
คีย์การ์ด เอามาหมดเลยคีย์การ์ด
เฮ้ย
มีชมพูด้วยเหรอ
ตาย <laughs> เป็นฆาตกรไหม ไม่ใช่ทุกคน นี่ เราก็ทำ quest ของตัวเองเสร็จแล้วไปไหนดี โอ้ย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 
เฮ้ย
กึบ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 
โอเค
quest เสาไฟต่อเสาไฟ ฮะ
ไม่ใช่
โอ้ย แล้วก็อึบ เหลือง เฮ้ย น่าสงสัยตรงนั้นมากเลย quest ก่อนเฮ้ยนี่ก่อน
เฮ้ย ตายส่งไป
อะไรทำ quest ทำไงอ่ะ
เข้าไป
อ๋อทำนี้เอ้า คนตายทั้งก่อนเลย
เฮ้ย นี่เขาทำอะไร โอ้โหโคตรชัดเลย โอ้โหโคตรชัดเลย เฮ้ย สีดำสีดำเลย ไปไหนวะ นี่ไง โอ้โห
นะ
โอ้โหโคตรชัดเลย
อุ้ย ฉันโหวตฉันไม่ได้โหวตใครเลย
อุ้ยได้วะได้วะ ว้าว
เรื่องไปแล้วทุกคน
น้ำทำอะไร
ฉันไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ
เขาให้ทำร้ายเราด้วยนะ
ฉันว่าสี นี่มีพิรุธนะ
ต้องทำด้วย คอส
ไม่มี
ต้องทำคอส
เฮ้ย
เอ็นนะ เอา
เออ
ไม่ใช่นี้ ต้อง
ผม quest เสร็จแล้วโอ้โห quest นี่คือ เยอะมาก ฮะเอ้า แต่ สีนั้นเป็น
สวัสดีครับผมคือนักสำรวจ
โคตรอุบาทเลย
ผมเป็นสปาย
มาเปลี่ยนตัวกันก่อนว่า มันเปลี่ยน สีชมพูสีพวกนี้ด้วยกัน
รู้จังว่า โห เปิดดีอ่ะ หืม เรื่องของ
ขอลงก่อนนะ เฮ้ยจะเป็นฆาตกรนะ imposter ฮ่าฮ่า
เอา
โอ๊ย
เอา
แย่
ก็ยัง หรือว่าฉันไม่ใช่องค์กรนักล่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ดูสิ
เนียนมากเลยเพื่อนยาก วูบทำไมฆาตกร3คนเหรอ3คนเลยทุกคน
ดูเขาก่อน อ้าวมาได้ตั้งนานแล้วนี่นะ ขนลุกอ่ะ
พี่โบด
ชักตลอดแล้วนะ
สลอดนี้ด้วยกันสลอดนี้ด้วยกัน คนรูด
ตกใจเลยทำไมห้องชอบหลัก กล่อง
โอ้คนนี้เยอะกว่า
กลัว
อุ้ยปวดเลยจ้า
เหมือนเล่นใช่ไหมล่ะ ดูดูเขาทำตรงนี้ เดี๋ยวฉันจะเป็นแคชเชียร์ฉันจะสำรวจ ฉันเป็นตำรวจเลย
ฆ่าใคร ได้ด้วยอะไร
นี่คือห้องด้านนอก ได้ยินเสียงด้วยกลัวนะเอาฟังก่อนนะเฮ้ยเขา คำพีสกิปมาได้ไงอ่ะ
ฆ่าไม่ได้อ่ะ ฆ่าไม่ได้ทุกคน
เฮ้ย ไม่รู้ใครครับ
เพื่อนไหมเนี่ย มานี่ก่อน
อ๋อในห้องพยาบาล
อ๋อเป็น impostor ด้วยกันฆ่ากันไม่ได้
อุ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ย
เขาเป็น crewmate
อ่ะฮะ
ฆ่ากันไม่ได้
เฮ้ยอย่า
เปิดประตู
สิ
เปิดประตู
น้องน้ำ
อ๋อเราลงท่อได้
มีทุกคน
ลงท่อได้ไง ลงท่อซะ
ห้องน้ำ
นี่เฮ้เฮ้เฮ้
ผู้ป่วย
อ้าว
อุ้ยเขาฉี่อยู่ไหมคะ
อยากไปอยู่ห้องไฟมาอ้าว มันไม่เพื่อน
ไม่มีอะไร
โหก็หมดอ่ะ โธ่
อันนี้ก็ไปล้างแล้วนะ
มาเปลี่ยนสีตัวกันก่อน
เอาเธออยากเป็น
สีขาว สีขาวฉันชอบ
วิ่งไม่เป็นอีก
ขอเป็น impostor อีกนะ
ดูทุกคน ต้องใช้ไหม
ช่วงนี้ฉันกำลังมาเป็นฆาตกรให้ได้ ให้นายเนี่ย
กระสุนใหญ่
ทำเข้าใจไหม ให้นายตามมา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 
เมื่อกี้คีย์การ์ด
ตายสั่งสอน
เฮ้ย
กดเรียนเข้าใจปะ
เอาค้อนมา
ไปว่าตา
เฮ้ย
กู รีบเป็น crewmate ทุกคน สแกน ก็ ไม่ได้ทำนะ
ไม่มี คุณอย่าทิ้งฉัน ฉันจะไม่คนเดียวทุกคนจ้า เหม็นใจ ขนาดนั้น
วันนี้คนจะได้
เขาได้ตัวแล้ว ตัวใหญ่ ข้างล่างคือระเบิด นอนเฮลิคอปเตอร์
จะก็ตายแล้ว ไม่ใช่ impostor คนตายเลยอะ เป็นวิญญาณ เพื่อน ทำ quest ให้เพื่อนๆก่อน เพิ่มกำลังเสริม
มีทำบรีเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่มกำลังเสริมให้
ใช่ ใช่จะทำบรี
Quest ไหนอีก quest นี้มันมีปัญหามากอะ ใครอีกแล้วเนี่ย เนาะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายจู อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ